ในวันที่ สิบหก ธันวา ปี พันเก้าร้อยสามสิบแปด จอมพลป.พิบูลสงครามเหตุการณ์รัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลของพญาพหลพลยุทธเสนา ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วเปลี่ยนชื่อสยามมาเป็นไทย ตามแผนนโยบายไทยใหญ่ของหลวงวิจิตรวาทการ เจ้าของเพลงข้ามโขงสู่แดนไทย โดยฉวยโอกาสการแผ่ขยายกำลังของญี่ปุ่น เข้ามายึดครองดินแดนส่วนหนึ่งของจีน และหมู่เกาะดอนต่างๆ บนมหาสมุทรแปซิฟิก ในปี พันเก้าร้อยสามสิบเก้า และการยอมจำนนของฝรั่งเศสต่อกองทัพเยอรมัน ในวันที่ สิบแปด มิถุนา ปี พันเก้าร้อยสี่สิบ จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ติดต่อขอร่วมมือเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ด้วยการส่งท่านวานิชปัญญานาถไปเชิญนาวาตรีโตนิโกะซินิซิ ทูตทหารเรือญี่ปุ่นประจำบางกอกมาพบโดยทางลับ และพร้อมกันนั้นก็ได้ส่งจดหมายเสนอให้รัฐบาลฝรั่งเศสเปิดการเจรจากันใหม่ เกี่ยวกับสนธิสัญญาฝรั่งสยาม ฉบับปี พันแปดร้อยเก้าสิบสาม โดยเฉพาะแม่นเรื่องชายแดนให้ถือเอาแม่น้ำของตั้งแต่เหนือลงใต้เป็นชายแดนระหว่างสองประเทศ นอกจากนี้รัฐบาลไทยยังทวงให้ฝรั่งเศสยกแขวงพัตตะบอง เสียมเรียบ และสีโสพลของเขมรให้แก่ตนตื่มอีก ในวันที่ สิบแปด กันยา ปี พันเก้าร้อยสี่สิบ รัฐบาลฝรั่งเศสได้ส่งจดหมายตอบปฏิเสธบ่รับข้อเสนอของรัฐบาลไทย ทั้งเว้าว่าสนธิสัญญาฉบับปี พันแปดร้อยเก้าสิบสาม ยังมีผลบังคับใช้ตามเดิม หากไทยต้องการอยากให้มีการลงนามในสัญญาบ่ฮุกฮานกัน ก็ให้ติดต่อไปทางโทรเลข ไปพร้อมๆกันกับการส่งจดหมายไปขู่รัฐบาลฝรั่งเศส ว่าเหตุการณ์จะร้ายแรงจะเกิดขึ้น หากฝรั่งเศสบ่ยอมรับเอาเงื่อนไขของตน ในเดือนธันวา ปี พันเก้าร้อยสี่สิบ จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ส่งกำลังเข้าประชิดชายแดน แล้วทำการเกาะผิดกับฝรั่งเศส ด้วยการยิงปืนใหญ่ข้ามของไปยังสะหวันนะเขต ท่าแขก เวียงจันทน์ และส่งกำลังบุกเข้าดินเขมร เกิดมีการปะทะกันอย่างหนักกับกองทหารฝรั่งเศส ฝรั่งเศสได้ทำการโต้ตอบด้วยการส่งเรือบินไปทิ่มระเบิดใส่ไทย และพร้อมกันนั้นก็ส่งเรือรบจากไซง่อนไปยังอ่าวไทย ด้วยเครื่องบินทิ่มระเบิดลงใส่เกาะช้าง และในขณะเดียวกันนั้น เรือตอร์ปิโดสามลำ และเรือรบสองลำของไทยถูกยิงจม ต่อมารัฐบาลญี่ปุ่นทำตนเป็นคนกลาง เพื่อไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส โดยให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงกัน และพร้อมกันนั่น ก็ให้ส่งผู้ตางหน้าของทั้งสองฝ่ายไปประชุมกันโดยสันติวิธีที่โตเกียว กองประชุมได้เปิดขึ้นในวันที่ สี่ มกราคม ปี พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ภายใต้การเป็นประธานของท่านโมสุโกะ รัฐมนตรีการต่างประเทศญี่ปุ่น มาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผู้ตางหน้าฝรั่งเศสประกาศถอนตัว เพราะเห็นทางไทยเรียกร้องต้องการหลายเกินไป เคียงคู่กับการบังคับให้ผู้ตางหน้าฝรั่งเศสสืบต่อการมาเจรจานั้น ญี่ปุ่นได้ส่งเรือรบ หกสิบ ลำเข้าไปนาบขู่เรือรบฝรั่งเศสที่อ่าวไทย พร้อมกับขู่ว่าหากฝรั่งเศสบ่ยอมรับเอาเงื่อนไขของไทย ญี่ปุ่นจะช่วยไทยดำเนินการโดยกง มาในวันที่ หก มีนา ปี พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผู้ตางหน้าฝรั่งเศสได้กลับมาประชุมกันใหม่ และสี่วันต่อมา ฝรั่งเศสจึงยอมรับปฏิบัติตามข้อเสนอของฝ่ายไทย แต่ถูกแก่ยาวไปจนถึงวันที่ เก้า มีนา ปี พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด จึงมีการลงนามกันเป็นทางการ คือฝรั่งเศสต้องยกดินแดนทางฝั่งขวาของอาณาจักรหลวงพระบาง และจำปาสักของลาว แขวงพัตตะบอง ศรีโสภณ และเสียมเรียบของเขมรให้แก่ไทย แต่ฝรั่งเศสฮู้ดีว่าบ่เฉพาะแต่ดินแดนสองแขวงฝั่งขวาของแม่น้ำของเท่านั้น แต่ภาคอีสานทั้งหมดที่อยู่ใต้การปกครองของไทยนั่น เป็นดินแดนอันชอบธรรมของอาณาจักรลาวล้านช้าง แต่ถูกสยามเข้ามาครอบครองด้วยกำลัง ดังนั้นการยกสองแขวงของลาวให้แก่ไทยครั้งนี้ก็ย้อนถูกบังคับเช่นเดียวกัน ย้อนมีการพัวพันกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่น นับมื้อนับแน่น มาในวันที่ แปด ธันวา ปี พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ญี่ปุ่นได้ยกทัพเข้าสู่ประเทศไทยตามข้อตกลงกันโดยทางลับกับรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม และหลังจากนั้นมาประมาณหนึ่งเดือน คือในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีก็ประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ คำประกาศสงครามของจอมพลป.พิบูลสงครามถูกส่งไปยังท่านเสนีปราโมช เอกอัครราชทูตไทยประจำวอชิงตัน แต่ท่านเสนีปราโมชบ่ยอมมอบให้รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศสหรัฐ เพียงแต่แจ้งให้ทราบว่าท่านมีประกาศสำคัญจากรัฐบาลไทย แต่ท่านบ่ปรารถนาที่จะส่งให้